ถ้าประเมินจากคุณทักษิณชินวัตรตัดสินใจลงมาเล่น ในบทบาทผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งท้องถิ่น แล้วก็ประเดิมไปที่อบจ.อุดรธานี แน่นอนว่ามันเป็นไปตามที่คุณทักษิณเคยพูด นั่นเป็นเพราะว่าอุดรคือพื้นที่ฐานเสียงทางการเมืองของเพื่อไทยมาก่อน แล้วเลือกตั้งปี 2566 โดนตีแตกไปบางส่วน
ครับ
แล้วอุดรก็คือพื้นที่มวลชนฐานเสียงฐานที่มั่นของพรรคเพื่อไทยอยู่ด้วย ก่อนคุณทักษิณจะกลับไทยมารับโทษ คุณทักษิณก็เคยบอกว่าจะไปอุดร ไปเยี่ยมแกนนำนั่นก็คือคุณขวัญชัยไพพนา คนใกล้ชิดคนสนิทของเขา และนี่ก็คือศพจังหวะด้วย นี่สองศพแล้วนะคะ อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องจังหวะทางการเมือง แล้วก็ปัจจัยทางการเมืองภาพใหญ่ที่ทำให้คุณทักษิณต้องเล่นบทบาทนี้
ครับ
เพราะอะไรบ้าง ทีมข่าวโต๊ะการเมืองก็ลองตั้งคำถามดูว่าอะไรที่ได้อะไรที่เสียอะไรที่เป็นจุดเสี่ยงบ้าง ลองดูค่ะ ลองย้อนกลับไปดูในเรื่องของคุณทักษิณถ้าไปเป็นผู้ช่วยหาเสียง ก็จะมีโอกาสได้พูดได้คุยได้ปราศัยได้พบปะประชาชน ตรงนี้ถ้าเป็นผลบวกแน่นอนว่ามันจะเป็นการต่ออายุให้รัฐบาล แล้วก็ต่อเวลาให้นายกแพทองธารนั่งเก้าอี้นายกได้นานมากขึ้น นั่นเป็นเพราะว่าสิ่งที่ได้พูดได้มีบทบาทแล้วก็มีกฎหมายรองรับ มันคือการการันตีการลงพื้นที่ของนายทักษิณชินวัตรแล้วก็ถ้าพูดในทางที่ดีก็ย่อมจะเป็นผลบวกกับรัฐบาลและก็ลูกสาวด้วย แต่ถ้าพูดไม่ดี แล้วก็มีผลกระทบเกิดขึ้น ก็ย่อมมีผลเสียเหมือนกัน ถ้าได้ในข้อแรกแล้วต้องไปดูข้อที่2ว่านี่คือการทวงคืนฐานเสียงและมวลชน
ครับ
แน่นอนว่าโจทย์นี้คือโจทย์ที่คุณทักษิณย้ำในวันก่อนที่จะลงพื้นที่อยู่แล้ว ว่าเขาต้องการไปพื้นที่นี้ก็เพื่อไปพบปะแล้วก็พูดคุยพูดไม่ได้ไปโจมตีใคร แต่ต้องการไปเยี่ยมเยียนแล้วก็บอกกล่าวแล้วก็ขอบคุณตอกย้ำว่าอย่าลืมผม อย่าลืมเพื่อไทยนะ วันนี้กลับมาแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่คุณทักษิณจะได้จากบทบาทนี้และการลงพื้นที่ก็คือ branding
ครับ
ที่หมายถึงทักษิณและเพื่อไทยจะไปด้วยกันตลอด แล้วก็จะนำไปขยายผลในทางการเมือง จะระดับชาติจะระดับเลือกตั้งท้องถิ่นในสนามอื่น ก็จะไปด้วยกัน
ครับ
เรียกว่าควบคู่กันไป และเมื่อได้จาก2ข้อ3ข้อนี้แล้ว ก็จะได้เรื่องของอำนาจและอิทธิพลทางการเมืองมาด้วย พอได้ทั้งอำนาจและอิทธิพลทางการเมืองตรงนี้แหละค่ะที่เป็นข้อสังเกตเรื่องภูมิคุ้มกันทางการเมือง ในจังหวะที่การเมืองภาพใหญ่คุณทักษิณเคยหลบออกไป แล้วก็มีกระแสว่าไม่อยากจะทับซีนลูกสาว แต่อีกกระแสหนึ่งก็บอกว่าโดนการเมืองฝ่ายตรงข้ามบีบคั้น
อืม
ด้วยข้อกล่าวหาด้วยคำร้องด้วยคดีความแต่คุณทักษิณกำลังได้กลับมาแล้วท่านได้จากข้อแรกจนมาถึงข้อที่เรากำลังพูดถึงคือภูมิคุ้มกันทางการเมือง
ครับ อา
นั่นอาจหมายถึงทักษิณเพื่อไทยจะไปคู่กันโดยตลอด แล้วถ้าย้อนไปดูคำร้องของนายธีรยุทธสุวรรณเกษร
อืม
คำร้องที่บอกว่าคุณทักษิณชี้นำครอบงำนายกรัฐมนตรีและพรรคเพื่อไทย อันนี้แหละค่ะถ้าปลายทาง เชื่อมต่อกันแล้วแยกออกจากกันยากนั่นคือการแก้ข้อกล่าวหาและคือจังหวะที่ดีที่จะไปอยู่ในชั้นศาลรัฐธรรมนูญถ้า 22 พฤศจิกายนนี้ศาลรัฐธรรมนูญเคาะรับคำร้องนี้ไว้พิจารณาแล้วมีการไต่สวนคุณทักษิณพรรคเพื่อไทยและนายกแพทองธารจะแยกออกจากกันยากเลยทีเดียว
อืม
ข้อกล่าวหาที่อยู่ในคำร้องจะอ่อนลงลดน้ำหนักลงและเมื่อมาถึงข้อนี้เราต้องบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลกำลังเป็นพลังเป็นอำนาจเป็นอิทธิพลเป็นภูมิคุ้มกันทางการเมือง
ครับ
มันก็จะหมายถึงการเลือกตั้งอบจ.ในสนามอื่น
อืม
และหมายถึงการเลือกตั้งใหญ่ตามทฤษฎีทางการเมืองอีกว่า
ครับ
ถ้ากวาดเก้าอี้ท้องถิ่นได้มากเท่าไหร่เก้าอี้ระดับชาติก็จะได้มากเท่านั้นนั่นอาจหมายถึงแลนด์สไลด์ของพรรคเพื่อไทยในปี 2570 แต่ว่าจะได้นายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยชื่ออะไร
อืม
อันนี้คิดไปไกลนะ
<laughs>
<laughs> ชื่อคุณทักษิณหรือว่าชื่อคุณแพทองธาร
ครับ ตอนนี้ถ้าฟังดูเนี่ยเหมือนจะได้มากกว่าเสียนะครับการลงพื้นที่อย่างนี้
ค่ะ เอาจริงๆถ้ากางคำถามทั้งหมดแล้วมองในมุมกลับ ถ้าคุณทักษิณแพ้พรรคเพื่อไทยแพ้ในอุดรธานี
ครับ
อะไรจะเกิดขึ้น
อืม
ผลกระทบมันเกิดขึ้นเยอะหนึ่งคือเกิดกับรัฐบาลเกิดกับพรรคเกิดกับเก้าอี้นายกเกิดจากคำร้องที่จะมีน้ำหนักมากขึ้นไปด้วยเพราะอะไรอะไรมันก็เป็นผลกระทบแล้วก็เป็นไปในแง่ลบเสียทั้งหมด
ครับ
และที่ต้องระวังมากที่สุดนั่นก็คือฝ่ายตรงข้าม ทีมข่าวที่ลงไปอุดรธานีเห็นภาพนี้แล้วก็ส่งมาเป็นคลิป
ครับ
ลองดูค่ะว่าเป็นภาพใคร
อืม
เราตั้งคำถามว่าเป็นสปายในพื้นที่หรือเปล่า
อืม
นะ
อา
บังเอิญหรือเปล่า
บังเอิญหรือเปล่าไม่รู้ แต่ถ้าในมุมการเมืองเรามองเห็นในเขาอยู่ในพื้นที่เดียวกัน
ครับ
ถ้าเป็นยุคของรัฐบาลคสช.อาจจะไม่แปลกใจว่ามีคนลงไปในพื้นที่เพื่อเก็บข้อมูล
ครับ
แต่นี่เป็นยุคของรัฐบาลเพื่อไทยแต่ก็อย่าลืมว่าคุณไพบูลย์นิติตะวัน
ค่ะ
กำลังทำนิติสงครามอยู่กับเพื่อไทยด้วยถ้าจะลงพื้นที่ไปเก็บข้อมูลการที่คุณทักษิณไปที่นู่นที่นั่นที่นี่ทำอะไรบ้าง
อา อืม
อะไรบ้างที่ไปครอบงำอะไรบ้างที่ไปเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกันก็อาจจะเป็นไปได้นี่คืออีกหนึ่งจุดเสี่ยงอีกจุดเสี่ยงหนึ่งก็คือคำปราศัยของคุณทักษิณเอง
อืม ครับ
คำปราศัยของคุณทักษิณเองต้องระมัดระวังไอ้ตัวย่อที่ คุณยานีไหว้ครูพูดเมื่อสักครู่นี้
อา
สอเสือทอทหารรอเรือ
อา
สทร
ครับ
เขาประกาศเองนะคะบนเวที
เขาแปลความหมายเองเลยใช่ไหมคะ
แปลเองด้วย
สอเสือแบบทุกเรื่องหรือเปล่า
เสือกทุกเรื่อง
<laughs>
เขาพูดของเขาเองและนี่คือการการันตีว่าเขาสามารถที่จะพูดทุกเรื่องได้เกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยเกี่ยวกับรัฐบาลในเมื่อเขาเป็นผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งท้องถิ่น
โอ้โฮ โอ้ ครับ
อันนี้แหละค่ะคือข้อผูกมัดในทางการเมืองแล้วก็อย่าลืมว่าทุกคำพูดของคุณทักษิณมันคือการตัดสินใจของคนชาวอุดร
อืม
โพอุดรออกมาแล้วนะ
ครับ
ตามที่ข่าวเมื่อกี้นี้ก็บอกอยู่ว่าคนอุดรจะไปใช้เลือกตั้งมากกว่า
ครับ
50% และใน 50% โพอุดรบอกว่ายังไม่ตัดสินใจอยู่ที่
โอ้เยอะนะครับ
47.9แล้วในเวลานี้พรรคประชาชนนำพรรคเพื่อไทยอยู่ด้วย
ครับ
ทุกอย่างที่พูดในวันนี้หรือพูดพรุ่งนี้นั่นคือการตัดสินใจของประชาชนด้วยนั่นคือดัชนีชี้วัดทางการเมืองด้วย
อืม
แน่นอน
คือถ้าดูตามทฤษฎีทางการเมืองที่เราเล่ามาตั้งแต่ต้นเนี่ยคุณสราวุธเองรับไม้ต่อมาจากอดีตนายกคนเก่านะคะ
อืม
ค่ะ
ก็ตรงตามทฤษฎีแล้วก็ได้คุณทักษิณลงไปช่วยหาเสียงแบบนี้โอกาสชนะก็สูงอยู่ใช่ไหมคะ
แน่นอนว่าเป็นแบบนั้นปัจจัยเรื่องคุณสมบัติปัจจัยทางการเมืองและองค์ประกอบทั้งหมดมันเข้าทฤษฎีทางการเมือง
ครับ
แนวโน้มสูงเป็นไปได้แน่แล้วยิ่งเป็นการแข่งขันกันระหว่างเพื่อไทยกับพรรคประชาชนซึ่งต้องบอกว่าพื้นที่สีแดงจริงๆถ้าจะบอกว่าไม่ใช่เมืองหลวงเสียทีเดียวมันก็ไม่ใช่
ครับ
มันก็เคยเป็นและกำลังไปทวงคืน
อ้อ
แนวโน้มของการชัยชนะมันก็จะมากขึ้นแต่การแข่งขันระหว่างสองพรรคนี้ จะบอกว่าสีส้มอาจจะอ่อนลงหน่อยสีแดงอาจจะเข้มแต่ถ้า
ครับ อืม
ในพื้นที่นี้มีค่ายสีน้ำเงินลงมาด้วย <laughs> นี่แหละคืออีกหนึ่งความเสี่ยงของคุณทักษิณในการตัดสินใจลงมาเล่นงานนี้ โอเคในส่วนของคุณทักษิณอาจจะเป็นขั้วอนุรักษ์นิยมใหม่ที่แข่งอยู่กับประชาธิปไตยก้าวหน้า อะไรอะไรแล้วก็ไปคล้องกับทฤษฎีทางการเมืองเกี่ยวกับบ้านใหญ่ขั้วอนุรักษ์นิยมคนตัดสินใจคนรู้จักคุณทักษิณคนที่จะใช้สิทธิ์ในวันเสาร์อาจจะเป็นคนสูงอายุคนกลางคนคนที่รู้จักคุณทักษิณมากในวัยกลางคนอาจจะมีเงื่อนไขของการตัดสินใจที่มาทางพรรคเพื่อไทยสูงหน่อยแต่ถ้าเป็นการแข่งขันกันระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงินตรงนี้สิน่ากลัวแล้วถ้าย้อนไปดูผลการเลือกตั้งนายกอบจ.ที่ผ่านมาที่มีการลาออกก่อนครบวาระ
ครับ
รวมๆแล้วเนี่ย27 จังหวัด
ครับ
18 จังหวัดเลือกไปแล้ว
โอ้
18 จังหวัดเลือกไปแล้วเนี่ยภูมิใจไทยชนะไปนะ8 พื้นที่เพื่อไทยชนะอยู่6 พื้นที่ รวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐและกลุ่มการเมืองในพื้นที่เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่เป็นปัจจัยรองลงมาแต่หลักๆเรามองเห็นเลยว่าค่ายสีน้ำเงินชนะอยู่
ครับ อืม
นี่คือจุดเสี่ยงอีกจุดหนึ่งในการตัดสินใจของชาวอุดรและก็พรรคเพื่อไทยและก็คุณทักษิณว่าจะได้จะเสียหรือจะไตร่ตรองอะไรมากน้อยแค่ไหนแต่มันยังไม่จบแค่นี้
ครับ
พรุ่งนี้มีปราศัยหลังจากนั้นจะมีอีกกลุ่มหนึ่งลงพื้นที่
โอ้
ผู้ช่วยหาเสียงเหมือนกันแล้วก็ดูจะสมเหตุสมผลในการแข่งขันทางการเมืองกับคุณทักษิณด้วย
ครับ
คุณธนาธรคุณพิธาคุณณัฐพงศ์คุณชัยธวัฒน์
อืม
อ๋อ
ยกทีมกันไปเลยทีเดียว
เดี๋ยวไปรอดูกันอีกวันนั้นอีกทีหนึ่งนะคะเปิดหน้าชนกันแบบนี้กันไปเลยสำหรับพรรคประชาชน
ค่ะ ค่ะ